ไข่ดาว ไข่ดาว <laughs> รู้จักชื่อตัวเอง ไข่ดาว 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 รู้จักไข่เจียวไหม ไข่ดาวรู้จักไข่เจียวไหม ฮะ ฮะ ไข่ดาวรู้จักไข่เจียวไหม ไข่เจียวมันทำได้ต้องหลายอย่างนะ ไข่เจียวใส่อะไรก็ได้ ไข่ดาวไม่ต้องใส่อะไรเลย ไข่ขาวต้องเอาไข่แดงออก เข้าใจไหม แสดงว่าทำบ่อยใช่ไหม ไข่เจียว ไข่เจียวใส่แหนม ไข่เจียวใส่หมู ไข่เจียวใส่หอยนางรม ไข่เจียวไม่ใส่อะไรเลย ไข่เจียวใส่พริก เอาไข่เจียวอะไรมั่งอะฮะ ไม่เอา เอาไข่ดาวกับไข่ขาวพอนะลูกนะ ไข่ขาว กินแล้วลดคอเลสเตอรอล อ๋อ สำเนียงไม่ถูกหันหน้าหนีเลย กินไข่แมงดาได้ไหมลูก ไม่กินนะ ไม่กินเหมือนกัน ขี้เกียจเคี้ยว อ้าวแล้วกินอะไรไม่เคี้ยว กินไข่ดาวไม่เคี้ยวกลืนลงไปทั้งตัวเลย ทำไมเห็นอะไร เห็นอะไร ดูอะไร ดูอะไรลูก ดูอะไร พี่ไข่ดาว พี่ไข่ดาว โอ้ย แมวผู้ใดเนาะ แมวผู้ใดเนี่ยฮะ คือทำตาโตแท้ มันจะบุญบั้งไฟพญานาคอยู่แล้วลูกเอ้ย สงกรานต์ใกล้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านไม่ต้องไปเที่ยว มันเปื้อนก็บอกแล้วมันเปื้อน ไม่เชื่อ นี่ยิ่งสีแบบนี้นะ โอ้โห กลืน บอกเลย ยังจะอยากไปเที่ยวอีก ไปไม่ได้หรอก คุณแม่ยังไม่ไปเลย อยู่กับบรรดาไข่กับปลาเนี่ยแหละอะมา ปีนี้ อุดมสมบูรณ์ มีปลาทุกประเภท รวมทั้งไข่ ทุกประเภท โอ้โปรตีนสุดยอด โปรตีนจากเนื้อปลา โปรตีนจากเนื้อไข่ กินไป อุดมสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรงเนาะ กินไข่กินปลา จะได้ฉลาดฉลาดความจำดีๆ ที่เหลือ ก็จำไม่ได้อยู่ดี <laughs> บี ไปนะ ไปนะ ไปยัง ไปยัง หืม ไปนะ โอ้ ไอตัวนี้อะไรเนี่ยลูก หืม โอ้ย ไข่ขาว